ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ก็จริงๆ
แม่น่ารักมาก
ตั้งกลุ่ม
ถุงละหนึ่งกิโลนะคะร้อยสามสิบเก้าบาทเหลือเก้าสิบเก้าบาท เพื่อนๆแบบมันดีมาก
เพื่อนๆคะของของสหรัฐ
ของสหรัฐนะคะ
เราเชื่อมั่นได้เลยว่าเขาแบบผ่านกระบวนการขั้นตอนที่แบบดีมากๆเลย มันหวานนิดๆเปรี้ยวๆหน่อยๆ แล้วก็มะขามมันกรอบมันสดมากๆค่ะ
ไม่หวานเยอะนะคะ กินได้
เปรี้ยวนิดนึงใช่กรอบ
ปลาท่องโกของกามิน
กรอบนะ
กามิน first eat
กรอบอร่อย
ใช่ปกติมะขามบางอันมันจะแบบนุ่มๆอ่ะแต่อันนี้มันคือ
ก็ดูเลยกินเม็ดไปสองอันยังอร่อยเลย
ปลาท่องโกของกามิน
ปาตะกุ
อ่ะ
เอ้าเหรอมันต้องคายเม็ดเหรอ
ใช่
อ้าว
กินไปเลย
นะเหมือนกันเลยกับคุณแน็ก
มันแค่ฝาดๆนิดหน่อยแต่กินได้
น้องแก้มผมกับน้องแน็กก็คือกลืนเม็ด
ฉันบอกแล้วว่าสองคนเนี้ยเหมือนกัน
เหมือนกันเลย
กลืนไปหมดละอร่อยอร่อย
พวกว่าเขาคายเม็ดกันทำไม
อ่ะได้กินได้
มารองเท้ามาค่ะ อันนี้ปูไว้เอารองเท้ามา
เอาแล้วเราไม่ขายเจนนี่ก่อนเราไม่ขายเอารองเท้ามาก่อน
ฉันจะมาจะกดสีดำ
เอารองเท้ามามาเดินบนเตียงไปเลย
เอารองเท้ามาก่อนค่ะ
รองเท้าชูค่ะเพื่อน
อันนี้รถ
ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ารองเท้าชูดีนะคะ
เราออกมารุ่นนี้คือรุ่นใหม่
คือพวกเราขายกันมาหลายรอบแล้ว
วันนี้ลดสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใส่แล้วดีมากอ่ะ
พี่วันนี้ลดสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย
รุ่นใหม่ ดูวันนี้ตากล้องเป็นใครคะนี่
ราคา
ใช้สถานที่เขาแล้วเราก็ใช้เขาทำงานถ่ายรูปด้วย
นี่
เป็นตากล้องให้ด้วย
สีนี้ก็สวยกามินสีไหนสวยอ่ะ
โชว์เลยค่ะ
นี่ black สวย
เหรอ
สีดำเหรอ
คุณแม่ไปนั่งโชว์กับน้องได้ใส่แล้วน่ารักนะคะ นุ่ม
ข้างล่างเอาไอ้หมอนชมพู
ที่หลังไลฟ์แบบนั่งนี้ได้ไหมใส่
สบายเนอะ
ไอ้หมอนชมพู
สีนี้ก็สวยค่ะ
สวยจริง
สีนี้ก็สวย
ค่ะ
สีนี้ก็สวย
แม่แทรกไปแล้วหนูไม่ได้เข้าเลย
คุณแม่เชิญค่ะ
สวย
เพื่อนชูชูวันนี้ราคาดีมาก
โอ๊ยเดี๋ยวฉันแตกหลัง
เนี่ย
จะไม่แตกหน้าแล้ว
น้องแก้มบอกกลางได้ค่ะแม่มานี่มา
กลางกลางต้องนั่งกลางอ่ะ
ที่นั่งที่นอนนั่งได้สามคนค่ะ
สีสวยสบายน่ารักมาก
นี่คุณแม่
ไม่ได้อ่ะกามินสีนี้สวยไหม
สวย
สวย
สีนี้สวยนะสีนี้สวย สีนี้
สวยสวยพี่แก้มผมขายต่อแล้วอันไหน อันไหนขายราคาเท่าไหร่คะ
very สบายทุกคน
ขายเท่าไหร่ยังไงอุ้ยนี่สวยนะน่ะหน้าพี่แก้มผมมาเนี่ยน่ะ
ไหน
อันนั้นน่ะเออสวย
ดีใจ very สวย
ใส่อะไรอ่ะอุ้ยนี่เบามาก
เออเนี่ยแหละ
สีไหนดี
อันนี้ก็สวย
รุ่นนี้ลด อ่ะรุ่นนี้ลดเยอะมากเหลือเจ็ดร้อยกว่า
ว้าวอันนี้เป็นรุ่นใหม่ด้วย
อ่ะเอาทีละรุ่น
จริงๆ
มีเลือกสีเลย
เพื่อนๆชูราคาดีมากลดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทุกคู่เลย ต้องซื้อค่ะ
อันนี้เป็นรุ่นใหม่เลยใช่ไหมคะ
ยืดนะคะ
มีสี
รุ่นนี้ไม่เคยเห็นเลยอะหนูไม่เคยเห็น แต่ว่ามันนิ่มมากแล้วเมื่อกี้ลองใส่แล้ว อันนี้คือวิ่งได้กระโดดได้
นิ่มและเบามากนะคะอันเนี้ยเบามากจริง
ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะอันนี้ใครเอากดได้เลยนะ ไม่ต้องลดไซส์นะ
ก็คือพี่บุ๋มกดอยู่
คือเอาสีอะไรดียังคิดไม่ออก
สองสามสี่ตอนนี้มีสี่สีอะ
สีสวยน่ารักน่ารักทุกคนสีฟ้าเหรอ แล้วก็รุ่นนี้ก็มี
สบาย
รุ่นนี้ก็ลด
อันนี้
รุ่นนี้เหลือเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่บาทรองเท้าแตะร้อยเจ็ดสิบสี่บาทรองเท้าแตะ
ฮัลโหลกามิน
ใครมา
ฮัลโหล
โอ้โห
ฮัลโหล
Where are you เออ
Where are you
ไม่เอาไม่เอา โอ้ยขอเสีย
กามินกามินตอนนี้ทำงาน
ทำงาน
Yeah.
Where where ชาลี Where ชาลี
ชาลีตรงงาน Sorry กำลังอยู่คนตาสวย
อ่า
บ๊ายบาย
ฮัลโหลอะไรไม่มีเงินในบัญชีแล้วจะมาโกงอะไรอีกไป
โอ้โห
เบาจริงอะ
เบาเบาจริงๆ
ไม่ปกติคือถ้าฮัลโหลกูบอกว่ากูไม่มีเงินไป
สิว่าเงินกูกิน
ถามเขาสิมีให้กู้ไหมถามเขามีให้กู้ไหม
เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะแม่
เอาไม่เอา
ฮัลโหลฮะ
กูกินหมดแล้ว
กามินเอา
เอา
เออรับ
อ่ะตีน่า
ไอ้
กามินตอนนี้ทำงาน
เออ
Because you don't have money.
เออ
Okay. กามินสู้ๆค่ะ Okay.
เออ
See you.
อ่า
ฮะเออเล่นอะไรกันเนี่ย
ขออีกสายได้ไหม
เอา
ฮัลโหล พี่แก้มผมอะ
พี่พีโทรมา
พี่ปูรับงานให้พี่พีเยอะๆเลยค่ะ หนูเหนื่อยแล้วค่ะ
ดีมากค่ะทุกคน
ขออีกทีนึงขออีกทีนึงฮัลโหล พ่อเหรอ อยากคุยกับแม่ อ้าวแม่พ่อคุยด้วย
เดี๋ยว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 นี้จะโทรมาทำไมฉันจะทำงาน
ว้าวเอาไป
ครบยังโทรมาครบยัง
พอเถอะ
เอาถูกมากๆทุกคนเอาลองกดในตะกร้าดูว่าอยากได้คู่ไหนกันนะคะเพราะว่า
เบามาก
รุ่นนี้ดีมากนะ
วันนี้มามีมาทั้งหมด สาม รุ่นเลยค่ะ เลือกเลยเลือกช็อปมีสามตะกร้า
อันนี้ก็สวยมาก อันนี้ยังไม่ได้บอกเลยว่า
เลยนะคะ
อันนี้เรารุ่นนี้เท่าไหร่คะ
น่ารัก
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาท
ใช่ค่ะ
ราคาป้ายยังติดอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเลยค่ะ
วันนี้ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ลดเกือบครึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ รุ่นเนี้ยดังมากๆ ทุกคนรู้นะคะว่านุ่มนวดเหมือนโซฟาเลยนะคะเป็นรุ่นดังของ
รุ่นโซฟา
ใช่ค่ะ เป็นโซฟา
เมื่อกี้ใส่แล้วเนาะน่ารักเนาะ
ใช่ค่ะแม่
แล้วก็ไม่บีบเขาเรียกอะไรนะ มันเป็นหูอย่างเงี้ยมันจะไม่เพราะตรงนี้มันนิ่ม มันจะไม่บีบไม่บีบเวลาเราเสียบไปอย่างเงี้ย
ตรงนี้ไม่เจ็บ
ใช่ใช่ไม่เจ็บเลยแล้วก็เหมือนนวดเท้าเนาะ
มันมันนุ่มนะแม่เนาะตรงเนี้ย
สวย
ข้างใน
เหมือนโซฟาเลยอะนุ่ม
แล้วเขา
ทำไมทุกคนดูสบายจัง
สบาย
อยากอะไรตรงนี้ตลอดไป
จริง
การพูดถูกอ่ะ
โฟกัสค่ะแม่
ตรงแฝกอ่ะ
แล้วค่ะ
รู้ใช่ไหมตรงแฝก
ไม่ตกแปลกเหรอคะ
ยิ่งฝากกินมะขามไง
อ๋อไม่ไปแม่
ใช่มะขามนี่ดีจริงๆ
แม่ไปส่งแฝก
แม่เลยอยากถ่ายจริงไหม
จริงจริงแม่
เพราะว่ามันทำให้ถ่ายจริง
ใช่ใช่
ใช่แชะ
โอเค เอาง่ายๆคือใครอยากกินมะขามก็สั่งมะขาม ใครอยากซื้อ
รองเท้า
ก็ซื้อรองเท้า
ค่ะ
นะคะทุกคน
รุ่นนี้แนะนำเลยค่ะ รุ่นโซฟาชู
เอ ไอ ไม่ชอบเลยเวลาพูดเรื่องอะไรพวกนี้ไม่ได้เลย
ว้าว
เอ ไอไม่ชอบพูดเรื่องใคร
มาแล้ว
อ๋อ เอ ไอ โอ้นี่ใส่แล้วนิ่มเท้าดีมากสวยด้วย
แจกแจกแจก
หิวแล้วหิวแล้วอ้าวหิวค่ะ
แจกจ่าย
ชอบของแซ่บค่ะ
จริงๆอันเนี้ยเนี่ยติดมีติดบ้านไว้ไม่ผิดหวังแน่นอน
อันเนี้ยหนูกินตั้งแต่เด็กอะ
ใส่มาม่าอย่างอร่อย
โอ๊ยทำไมรู้ล่ะ
ใช่ไหมคะแม่ อันนี้มีใครกินกับมาม่าบ้าง
อร่อยมาก
เพื่อนๆใครเคยกินบ้างหอยลายปุ้มปุ้ย
ของแซ่บเลย
วันนี้นะคะเขามาโปรโมชั่นในกระป๋องเหลือแค่ สองร้อยกว่าบาทนะคะลดไปหลายสิบเลย
หอยลาย
มาค่ะ
อร่อยมากหอยลาย
อร่อย
ไม้ค่ะจะไม่เปื้อน
มีไหมเมื่อกี้ไปแอบกินกับตูนตูน
สิบกระป๋อง สามร้อยสิบห้า บาท ตอนนี้เหลือแค่ สองร้อยสามสิบ บาท
ว้าว
กระป๋องละยี่สิบสามนะคะ จากกระป๋องละสามสองบาท
ชอบกินมาก
ยี่สิบยี่สิบบาท
ยี่สิบสามบาท
โอ้โห
อร่อยจริง
กามินชอบอ่ะคือคือกินกิน first time
หอยลอยทวดรวดเพน
ไม่เคยกินนะคะ
ใส่ไปในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอร่อย
ใช่
หอยลายหอยลาย
หอยลาย
วิวชอบมาก
จริง
อร่อยมาม่า
อร่อย
อร่อยมาก
อร่อยเดี๋ยวสั่งก่อนสั่งก่อน
มาม่า
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไม่ปูบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ถึงไม่เคยกิน
บะหมี่ปูบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ทำไมทำแบบนี้
아니 rice together eat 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 จริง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  good
จริงอันนี้อร่อยมาก
อร่อยมากเลยอ่ะ
คือคือปกติอ่ะทุกคนก็คือซื้อกินอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ราคามันพิเศษ
ใช่ แม่
กดสั่งเลยจ้า
อร่อย
แม่หนูชอบเฮ้ยอันนี้ห้ามพลาด
ที่รัก
แม่เอา
แม่หนูแม่หนูเสื้อขาวเลย
ตกงานแล้วก็ยังมาเป็นตากล้องให้อีกอ่ะ
เอาแม่อร่อย
สาร
อย่า
อร่อยจริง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 อร่อย
อ่ะ
อุ้ยเอาไปผัดต้องอร่อยมาก ใส่ไข่เจียวก็ได้นะ
ดูไปต้องลำเอียงอ่ะถ่ายแต่ใครก็ไม่รู้
อร่อยแล้ว
ก็ดูดิใครจะดูอย่างเงี้ยอ่ะอ่ะดูดิ
เขาไม่น่ารักหรอ
เออ
เอาแต่น่ารัก
เอออ่ะดูดิ
เออ
อ่า
สวรรค์
ไม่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 พี่เปิ้ลไม่แกล้งไม่แกล้งไม่แกล้งพี่เปิ้ลอยู่แล้ว
อันนั้น
หนึ่งสองสาม
สวรรค์
อ่ามาดูนรกก่อน
ทุกคนอร่อย
อร่อยจริงจริง
ของแซ่บ
เออ
ทุกคน
บ้านราคาเป็นยังไงบ้างคะ
เพื่อนๆสิบกระป๋องสองร้อยสามสิบนะคะ จากสามร้อยสิบสองบาท
ตกกระป๋องละเท่าไหร่อะคะ
ยี่สิบสามบาท
ยี่สิบสามบาท
ไหลเต็มเต็ม
ทุกคน
นี่หวานมาก
รู้สึกว่าข้างหลัง
จะซูมอะไรดีวะเนี่ยงง
อร่อยนะอร่อยมาก
แม่กดให้ด้วย
ตากล้องทำงานดีๆหน่อยตากล้อง
ตากล้องอะไรวะเบอร์รูปเลยเนี่ย
ตากล้อง
แม่กดให้ด้วย
เฮ้ยพี่ปูไล่ตากล้องออกสิไล่ตากล้องเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้จะไล่เจ้าของบ้านออกซะแล้วเป็นไง
มีใครปวดหัวกัน
ไล่ตากล้องออกสิ
อ่ะซูมแบบแย่ไม่ต้อง
เพื่อนๆคะ
เลี้ยวไม่ทันไม่รู้จะ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ